อธิบดีกรมการขนส่งทางบกลงพื้นที่จังหวัดสระแก้วตรวจเยี่ยมจุดตรวจความพร้อมรถโดยสารสาธารณะและพนักงานขับรถที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดสระแก้ว นายจิรุตวิสารจิตอธิบดีกรมการขนส่งทางบกพร้อมคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมความพร้อมรถโดยสารสาธารณะและพนักงานขับรถตามแผนอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยรองรับการเดินทางของพี่น้องประชาชนช่วงเทศกาลสงกรานต์อธิบดีกรมการขนส่งทางบกกล่าวว่าวันนี้ได้มาตรวจเยี่ยมความพร้อมของเจ้าหน้าที่ที่จะช่วยกำกับดูแลในการเดินทางของประชาชนที่เข้าใช้สถานีโดยสารและรถโดยสารสาธารณะทุกคันต้องมีการกำกับระมัดระวังไม่ให้เกิดอุบัติเหตุเสริมสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชน
ครับวันนี้ก็ก็มาตรวจเยี่ยมนะครับสถานีขนส่งผู้โดยสารที่จังหวัดสระแก้วนะครับก็ดู ตรวจเยี่ยมความพร้อมของเจ้าหน้าที่นะครับในการที่จะช่วยกำกับดูแลการเดินทางของพี่น้องประชาชนที่เข้าใช้สถานีแล้วก็รถโดยสารทุกคันนะครับเราก็ต้องกำกับเพื่อระมัดระวังไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะครับแล้วก็เสริมสร้างความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนที่ใช้รถโดยสารสาธารณะในการเดินทางนะครับก็เราก็ตรวจเน้นย้ำในเรื่องของการใช้ความเร็วนะครับในการ ส่งผู้โดยสารนะครับแล้วก็ผู้ตัวผู้ขับรถเองนะครับก็ต้องมีความพร้อมทั้งในเรื่องของ สิ่งเสพติดแอลกอฮอล์ต่างๆเนี่ยนะครับจะต้องเป็นศูนย์นะครับแล้วก็การขับรถก็ต้องเป็นไปด้วยความระมัดระวังแล้วก็ต้องมีการพักผ่อนอย่างเพียงพอชั่วโมงการทำงานก็ต้องไม่เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะครับคือเราให้ขับรถได้ไม่เกินแปดชั่วโมงนะครับแต่ว่า ผัก ขับสี่ชั่วโมงอาจจะพักระยะหนึ่งแล้วก็ขับต่อได้อีกสี่ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นก็จะต้องระมัดระวังในเรื่องของเวลาของการขับรถด้วยครับครับณขณะนี้ก็เหตุการณ์ปกตินะครับแล้วก็มีผู้ใช้สถานีผู้โดยสารน้อยลงน่าจะเมื่อวานนี้จะมีผู้ผู้เดินทางกลับมาเป็นจำนวนมากแล้ววันนี้ก็คงจะอยู่บ้านแล้วก็เยี่ยมญาติแล้วก็กลับภูมิลำเนากันหมดแล้วครับก็มีน้อยครับก็อาจจะมีมีบ้างที่ พูดจาไม่สุภาพหรือว่าขับรถประมาทหวาดเสียวก็เราได้ดำเนินการตามกฎหมายที่กำหนดนะครับขับเร็วก็ได้มีการควบคุมโดยระบบ จี พี เอส นะครับไม่ให้มีการขับเร็วเกินแล้วก็ยังมีเรื่องของกล้องยิงความเร็วอีกนะครับก็มีการพบใช้ความเร็วเกินอยู่บ้างนะครับแต่ก็ไม่มากนักแล้วก็ได้ดำเนินการ ตามกฎหมายทั้งสิ้นแล้วครับ
นอกจากนี้อธิบดีกรมการขนส่งทางบกได้มีการพูดคุยและแจกสิ่งของให้กับประชาชนขณะกำลังรอรถโดยสารในการเดินทาง ดุลยศักดิ์ชัยรัตน์สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระแก้วรายงาน